ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันนะครับ พอดีนี่ครับมี FC ส่งขยายตัวนี้นี่ตัวนี้ครับนี่ Power Amp นะ Power Amp รุ่นนี้เลยครับนี่ nfj&fx นะครับ FC เขาส่งมาให้ลองเขาว่ามัน เสียงไม่ออกหรือไงเนี่ย ครับผมก็เลย ถือโอกาสรีวิวซะเลยรุ่นนี้มันเป็น ภาคขยาย power amp อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันมีแค่ปุ่ม เร่งเสียงอย่างเดียว ภายนี้จะมีตัวเป็นตัวขับขยายอยู่เป็น พวก IC Class D อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ทรานซิสเตอร์นะครับ เป็น IC ชิป FX 5025 Pro นะครับ ตัวนี้นี่ มันจะมีไฟเปิด ไฟแสดงสถานะเวลากดเปิดแต่สีแดงแล้วก็จะมีถ้าลำโพงมันช็อตกันเลยมันจะขึ้นมีไฟ error เตือนครับ อันนี้จะเป็น volume นะครับ ตัวนี้ จะมาพร้อมคู่กับ นี่ฮะ ภาคจ่ายไฟอะแดปเตอร์ครับ 24 โวลต์ นะครับ 4 แอมป์นะครับ อันนี้ 24 โวลต์ 4 แอมป์นะครับเนี่ย แอมป์สูงนั่นแอมป์สูงตัวนี้เสียงจะดีนะครับ ที่ผมมารีวิวผมว่าเสียงมันดีครับ แล้วก็มัน มี range สามารถต่อลำโพงได้ 4-8 โอห์มนะครับนั้นลำโพง 4 โอห์ม 6 โอห์ม 8 โอห์มนี่ต่อได้เลยนะครับนะฮะ หนึ่งครู่นี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเขาจะมี ประมาณนี้ครับ ปุ่มไม่เยอะนะครับ ทำเป็นอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมอันนี้เป็นโครง เหล็กขึ้นรูปนะครับอันนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีพอร์ต audio in นะครับ พอร์ต input แค่ช่องเดียวซ้ายขวานะครับ แล้วก็ จะมีจุดต่อลำโพงเนี่ย เป็นแบบลำโพงนี่เป็นแบบ แจ็คเสียบ banana ก็ได้ หรือจะเป็นแบบนี้ครับนี่ขันนะครับ ขันแล้วเราใช้นี่ปลายสายลำโพงเสียบเข้าไปในรูนี้ได้นะครับ ลักษณะเป็นแจ็คแบบนี้ครับสองแบบ เสียบเป็นแจ็ค banana ก็ได้นะครับ นะซ้ายขวาแค่นั้นครับ ได้ลำโพงหนึ่งคู่นะครับซ้ายขวา แล้วก็อันนี้เป็นจุดต่อจ่าย power ไฟเข้านะครับ 24 โวลต์ DC นะครับ จะมาพร้อม ชุดตัวอะแดปเตอร์จะมาพร้อมคู่ตัวนี้เลยของเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ครับข้างล่างก็ไม่มีอะไร ก็ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนี่ก็ เข้าไปดูใน search เนี่ย search ชื่อเลย ชื่อหน้าร้านนี้รุ่นนี้เลยครับ มันจะขึ้นโจในYouTube เลยครับ มีคนเขาน่าจะมีทางฝรั่งอ่ะเขามาจะรีวิวอยู่บ้างนะ ไม่จ่ายตอนนี้เลยวันนี้ผมจะมา รีวิวและ test เสียงไปในตัวที่ FC ก็บอกว่าเสียงมันไม่ดังหรือยังไงเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาขอรีวิวก่อน นะ แล้วก็ test
ครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะก็จะมี2หน้านะครับมีสีบอล
ในตัวเลย
เนี่ยแล้วก็สีดำนี่ฮะ แล้วก็นี่ตูดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Made in China นะครับ อันนี้บอร์ดด้านในนะครับนี่ฮะ บอร์ดด้านในก็จะนี่ฮะ ก็ ชุดนี้ตัวนี้ เป็นขยายครับ มาเราก็มองไม่เห็นน่าจะเป็นมันอยู่มีที่ปิดด้านนี้จะเป็น IC op amp 2ตัวนี้ ครับ ที่เป็น op amp เกรดดีนะครับ2ตัวแยกซ้ายขวาเลยนะครับ ขยายจะขับ มีนี่ครับขดลวดนะครับใช้เป็นขดลวดนะครับ ฟิว แล้วก็เนี่ยจุดต่อด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะแปลงไฟนะครับเข้าจาก24 โวลต์น่าจะเป็น ผมก็ไม่แน่ใจนะมีซิงค์แบบความร้อนน่าจะเป็น IC regulate นะครับตัวนี้ ก็ภายในก็ประมาณนี้นะครับ บอร์ดสวยงามอยู่นะครับนี่ฮะ อะไรเป็นส่วนมากเป็น SMD มาแล้วนะครับ ก็จะมาคู่อะแดปเตอร์เขานะครับนี่ อะแดปเตอร์เขา โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบเสียงพอคร่าวๆนะครับ
นี่พอดีผมมีลำโพงแล้วเป็นลำโพง 4 โอห์มนะครับเป็นลำโพงรถยนต์ด้วยนะ4 โอห์ม 1 ตู้ต่อไว้ใช้สำหรับ test เครื่องเสียงเนี่ยนะครับ ตู้ลำโพงก็จะเป็นเนี่ยฮะผมต่อใส่ตู้ลำโพงไว้ ตู้ธรรมดาแบบนี้ครับไว้แค่ลองเสียงเฉยมันจะมีตรงนี้ตู้นึงแล้ว ซ่อนอยู่ตรงด้านหลังมีตู้หนึ่งคู่หนึ่งเสียงเดี๋ยวเราก็จะต่อจากนี่ครับแจ็ค
ส่วนแหล่งสัญญาณเสียง
จากหลังคอมเลยนะครับนี่หรือใครจะใช้จากบลูทูธก็ได้นะครับ ใครมีบอร์ดบลูทูธก็ต่อมาเข้าได้เลยนะครับตัวนี้นะนี่ ก็ใช้เป็นแจ็คแบบนี้นี่แจ็คที่ต่อหลังคอมนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นด้าน 3.5 มิลนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้าน RCA นี่ครับต่อเข้านี่อย่างนี้เลยนี่ครับเสียบอันนี้ เห็นไหม แดงขาวอันนี้ก็ลำโพงซ้ายขวาแค่นั้นเองง่ายๆนี่ฮะเป็นชุด ไว้สำหรับขยายพูดง่ายๆไว้ขยายเสียง แต่ถ้าใครอยากได้ปรับทุ้มแหลมคุณต้องเอาปีรถยนต์ก็ได้ครับมาต่อพ่วงได้นะครับ ปีรถยนต์มาต่อพ่วงได้นะครับเกิดว่าใครอยากจะนั่นนะแต่นี่เดี๋ยวผมจะต่อ แค่ผ่าน ตู้ลำโพง ของ ไม่ใช่หลังคอมนะคือหลังคอมผมเนี่ยผมจะต่อเป็นตู้ลำโพงของ Harman Kardon อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะต่อจาก ลำโพงตัวนี้มันสามารถมีเสียงเอาเสียงออกมาได้แล้วผมจะต่อตรงนั้นมาโอเคนะครับ
ก็จะทำการต่อสายครับนี่ฮะ
ต่อแบบนี้เลยครับลำโพง คู่หนึ่งตู้หนึ่งตู้สองนะครับแล้วก็ เนี่ยแจ็คสัญญาณเสียบแบบนี้ครับ เอาต่อแหล่งสัญญาณมาจาก คอมพิวเตอร์เลยนะครับ โอเคแล้วเรามาลอง เสียงกันพอคร่าวๆนะเสียงจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับลำโพงของแต่ละคนด้วยนะครับ โอเคก็อันนี้ประมาณคร่าวๆนะลำโพงผมใช้เป็นลำโพงรถยนต์นะครับ4 โอห์มแต่ต่อใส่ตู้ไว้นะครับ ก็แต่ข้อเสียของรุ่นนี้นะเสียบ ไฟผ่านอะแดปเตอร์ปุ๊บ ไฟสวิตช์ตัวนี้จะติดเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นข้อเสียเพราะว่าถ้าเกิดว่าอะแดปเตอร์มันเสียเนี่ยไฟมันจะกระชากผ่านกับตัวนี้เลย แต่มันก็มีฟิวส์กันอยู่นะครับ อันนี้เรามาเปิดเครื่องกัน พอเสียบไฟปุ๊บเดี๋ยวไฟจะแดงจะติดเลยครับ อันนี้ผมปิดไว้นะครับเปิดเครื่องกันนะครับ นี่เป็น volume นะครับ ปึ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเพลงกันพอคร่าวๆนะครับ เนี่ย เสียงก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมลองเพลงผ่านจาก YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับ เสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสียงเพราะไม่เพราะก็ขึ้นอยู่ที่ลำโพงของเราด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะขับมาได้สะอาดนะครับ อันนี้เบา volume ปิดเสียงเบา volume ไหมก็ไม่มีเสียงกี่ฮัมเลยนะครับ เงียบเงียบสนิทนะครับ เพราะบอร์ดพวกนี้เป็นลักษณะ class D นะครับ แล้วก็เป็น อะไรอุปกรณ์ด้านในนี่เป็น SMD ทั้งหมดเลยนะครับ ลองเปลี่ยนเพลงดู ให้เสียงเบสที่แน่นนะครับ แล้วก็เสียงแหลม นี่ฮะ อันนี้ลำโพงรถยนต์ธรรมดาธรรมดาครับ ผมว่าเสียงโอเคแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มารีวิว แอมขยายตัวนี้ให้ดูนะครับนี่ฮะ fx5025 นะครับ Pro นะครับ นี่ยี่ห้อนี้เลย นี่ฮะ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าเงินครับ จะดูยากหนึ่ง เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมให้ดูครับ ดูยากนิดนึง นี่ฮะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เกิดมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อไปรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ